สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกคนประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้า ตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานง่ายๆนี่ให้เราทุกคนนะจ๊ะและเช่นเคยนะ ยังคงเป็นเรื่องเล่าเซ้าซี้ in England เหมือนเดิมอ้าวฝากไว้กันเรียบร้อยนะจ๊ะอ้าวใหม่ก็มาถึงวันนี้นี่ก็ถือว่าฟุตบอลเนี่ยเมื่อคืนสนุกมากนะกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะจ๊ะรอบแปดทีมสุดท้ายอีกสองคู่นะโคตรมันโคตรสนุกนะใครได้ดูอยู่นี่น่าจะเป็นเกมที่คุ้มค่าเวลานอนดึกของพวกเราเลยก็ว่าได้นะจ๊ะเอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะไปเริ่มที่ เอฟ เอ คัพของประเทศไทยเราก่อนกันแล้วกันนะพวกแกนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็แพ้เมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งต่อสองนะจ๊ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไปสองต่อหนึ่งนะนี่เป็นสองคู่บิ๊กแมตช์และอีกหนึ่งคู่ที่เป็นทีมเล็กเจอทีมใหญ่อย่างซูรินซิตี้ก็แพ้บีจีปทุมไปหนึ่งต่อสี่นะจ๊ะไปดูฟุตบอลถ้วยของห้องเช่าเฮ้ฮ่องกงนะจ๊ะเมื่อคืนนี้ Southern District ก็ชนะ Eastern ไป หนึ่งศูนย์ ปิดท้ายกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายสองคู่นะจ๊ะที่บอกไปนะบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินก็ถล่มบรูเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองไป สี่ศูนย์ ยับเยินเกินห้ามใจอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะสิงห์พยองแอสตันวิลล่าคาเฟ่ของอูไนคนอู่ทองเอเมรี่นะจ๊ะไปกระตุกหนวดเศรษฐีแดนน้ำหอมเขาเนี่ยนะบุกไปนำปารีสแซงต์แชร์แมงก่อน หนึ่งศูนย์ ที่ปาร์คเดแพรงซ์นะจ๊ะสุดท้ายเจอยิงลูกเดียวตุ้มตุ้มตุ้มแพ้ไปหนึ่งต่อสามจากการดวลกันนัดแรกที่ฝรั่งเศสนะอันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่เกิดเมื่อคืนนะจ๊ะเดี๋ยวไปต่อที่ข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มที่เรื่องราวของสัญญาใหม่อินี่บังโมยักหน้ายักเอวนะจ๊ะตัวลูกทีมชาติอียิปต์อย่างโมซาร่ากับผู้พิพรีนะพี่หมูมาผามหน่อยช่วยผมจะเรื่องการเรื่องลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะซึ่งคาราคาตุงกันมาเนี่ยโอ้โหฤดูกาลเนี้ยทั้งฤดูกาลจนถึงตรงนี้เนี่ยเรื่องฟอร์มของลิเวอร์พูลเนี่ยมันดีมันโดดเด่นทำให้ไม่มีเรื่องไหนมาติมาติงมีแค่เรื่องเดียวคือสัญญาใหม่ของสามผู้เล่นนะเทรนต์อันเนี้ยดูแล้วมาดริดน่าจะได้ไปเวอร์จิลเดอะมองฟันไดเขาบอกสัญญาคืบหน้าล่าสุดเมลสปอร์ตเขารายงานออกมาเช่นเดียวกันกับหลายๆสื่อในอังกฤษนะก็ฟังหูไว้สามหูนะเรื่องนี้นะเขาบอกว่าบังโมโมซาร่าเตรียมจะยักหน้ายักเอวอยู่กับลิเวอร์พูลต่ออีกสองฤดูกาลเป็นอย่างน้อยนะจ๊ะกับสัญญาใหม่ที่น่าจะจบลงเรียบร้อยนั่นเองนะรวมไปถึงฟาบริโซโรมาโน่เหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังเนี่ยก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าตอนนี้การเจรจามาถึงขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยเหลือแค่จรดปากกาเซ็นแล้วก็เปิดตัวแถลงข่าวอย่างเป็นทางราชบุรีเฮ้อย่างเป็นทางการว่าบังโมจะอยู่ที่แอนฟิลด์ต่อไปนั่นเองนะจ๊ะซึ่งดูแล้วเนี่ยนะโอกาสจะอยู่มีมากกว่าโอกาสจะย้ายนะนะตอนนี้หลังจากก่อนนั้นเนี่ยช่วงต้นปีถ้าจำมันได้เนี่ยบังโมเคยบอกว่าเขามีโอกาสจะย้ายมากโอกาสจะอยู่แต่ตอนนี้คดีพลิกเลยนะจ๊ะแต่ แน่แน่แน่แพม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 ยักนะยักเอวอ่านั่นคือโมซาลาโดยแววมานะอันนี้เจ๊ดำยังไม่ confirm นะแต่ว่าเช็คมาจาก สองสาม เว็บเนี่ยเขาบอกว่าสัญญาใหม่ของบังโมเนี่ยนะสองฤดูกาลสองปีจะมีมูลค่ากว่า สี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือเจ๊ดำไปหารมาให้แล้วตกสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์นั่นเองนะจ๊ะอันนี้ยังไม่ confirm ตัวเลขนะแต่เชื่อว่าจะอยู่แถวๆนี้นั่นเองเอายินดีล่วงหน้าเลยกับเด็กของทุกหมู่เหล่านะจ๊ะเพราะอะไรโมซาลาทุกฤดูกาลยิงทะลุยี่สิบประตูตลอดซีซั่นนี้ยิงด้วยจ่ายด้วยทะลุหลักห้าสิบลูกคุณจะหาใครมาแทนเขาในฟอร์มแบบนี้คุณหายากนะเพราะนั้นให้บังโมอยู่ต่ออีกสักปีสองปีในวัยสามสิบสามเนี่ยนะสามสิบสี่จะทำว่าเขายังเล่นได้ดูแลร่างกายดีมากนะและพวกแอลกอฮอล์พวกอะไรเขาไม่มีอยู่แล้วเพราะเขาเป็นมุสลิมเนาะเพราะนั้นดูแล้วโอกาสที่บังโมจะอยู่เฉิดฉายต่อในพรีเมียร์ลีกและทำลายสถิติอีกมากมายในเรื่องของการทำประตูเนี่ยมีสูงขึ้นมาแล้วตอนนี้นะเด็กหงทุกคนนะจ๊ะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคนนะจ๊ะนั่นคือตำนานอดีตกุนซือ the number one อย่างเยนคล็อปหรือว่า JK เนี่ยนะจ๊ะที่ออกจากลิเวอร์พูลไปแล้วก็ไปเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลให้กับกลุ่มทุน Red Bull นั่นเองนะจ๊ะล่าสุดก็ประกาศยืนยันแล้วนะว่า JK เนี่ยจะกลับมาแอนฟิลด์ครั้งในงานการกุศลของมูลนิธิลิเวอร์พูลฟาวเดชั่นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะเขาบอกเป็นงานกาล่าประจำปีของมูลนิธิลิเวอร์พูลในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็จะกลับมาในงานขึ้นพูด speech ด้วยนั่นเองนะและเป็นการกลับมาที่ลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกหลังจากรับตำแหน่งทูตกิตติมศักดิ์ของสโมสรตั้งแต่ลาออกไปนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นการจัดงานก่อนเกมนัดสุดท้ายของคริสตัลพาเลซส่งท้ายซีซั่นที่แอนฟิลด์สองวันก่อนหน้าเท่านั้นเองนะจ๊ะโดยเดอะแอธเลติกเขารายงานว่าตอนนี้ JK เนี่ยนะได้รับการเชิญให้เข้าชมเกมนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์ในการดวลกับพาเลซเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะหลังจากอำลาทีมไปเมื่อพฤษภาคมปีก่อนเนี่ยเขายังไม่เคยกลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกเลยนั่นเองนะก็ไม่แน่นะกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่มาร่วมงานมูลนิธิหรอกมาฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยดูแล้วมีโอกาสขึ้นรถแห่กับชาวบ้านเขาด้วยเด้อพี่ JK เด้ออ่ะไปดูเรื่องจิตวิทยาที่มันเกิดขึ้นก่อนเกมยูโรปาลีกคืนนี้กันนิดนึงกันแล้วกันนะจ๊ะระหว่างโอลิมปิกลียงลงเป็นยิงของเนมันยามาติชอดีตกองกลางที่เมาตลอดเวลาก่อนลงสนามอย่างประเทศเซอร์เบียเฮ้เซอร์เบียที่เคยอยู่กับแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะจะดวลกับแมนยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าซึ่งองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าประตูมือรั่วของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าเขามองว่ายูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีกว่าลียงอย่างมากเลยเนี่ยนะเลยเอามาติดฟังแล้วก็ไม่ค่อยพอใจอะไรก็เลยออกมาตอบโต้นะในวัยสามสิบหกขวบมาติดก็น็อตหลุดเหมือนกันนะเขาบอกแบบนี้ว่าเออติดว่าการพูดแบบนี้มันต้องมีอะไรมารองรับนิดนึงนะติดเคารพทุกคนนั่นแหละแต่สำหรับโอนาน่าเนี่ยนะเองพูดแบบนี้ออกมาเองช่วยหาคำตอบมาบอกพี่ด้วยนะคือถ้าเองเนี่ยนะเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่แม่งห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเองต้องระวังเวลาเองพูดอะไรนะคือถ้าพี่บอกเลยนะถ้าเป็น เด เค อาร์ เป็นนาซาหรือเป็นพี่ชไมเคิลเนี่ยนะพี่ก็คงจะรับฟังแล้วเออเฮ้ยอาจจะเป็นแบบนั้นนะนะแต่ถ้าเองเป็นหนึ่งในโกที่แม่งมีสถิติที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะเองก็ต้องแสดงให้เห็นหน่อยเว้ยโชว์ฟอร์มหน่อยเว้ยก่อนที่เองจะพูดอะไรพล่อยๆแบบนี้โอ้โหมาติชขึ้นนะไม่พอพอจบจากเรื่องนั้นปั๊บไอโอนาน่ามันก็ไม่ยอมมันก็เป็นพวกปากแจ๋วปากแซบอยู่แล้วเนี่ยนะก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองสำหรับองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่านะจ๊ะกลายเป็นว่าเป็นงานตอบโต้กันผ่านสื่อโซเชียลก่อนเกมคืนนี้จะลงสนามนั่นเองนะโดยโอนาน่าเนี่ยก็บอกว่าเอ อโอบอกกันนะโอไม่มีทางหรอกที่โอจะไม่เคารพทีมอื่นๆนะนะโอรู้ดีเกมระหว่างลียงกับยูไนเต็ดเป็นเกมที่มันยากมากเพราะอะไรเพราะลียงเนี่ยแข็งแกร่งมากดังนั้นเนี่ยโอและเพื่อนๆร่วมทีมจะมุ่งมั่นเพื่อเตรียมตัวที่จะทำให้แฟนยูไนเต็ดเนี่ยภาคภูมิใจในตัวพวกเราเอางี้อย่างน้อยนะโอก็เคยชูถ้วยกับทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทีมนี้หมายถึงแมนยูไนเต็ดบางคนเนี่ยนะก็ทำแบบโอไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องพูดแบบนี้ไม่ได้โอ้โหเอาละเดี๋ยวรอดูคืนนี้นะพวกแกรอจับจ้องมองสื่อได้เลยนะกับการเดินจับไม้จับมือกันก่อนลงสนามรวมไปถึง reaction หรือว่าอ่า action ในสนามทั้งหมดของเนมันยามาติชแล้วก็องเดรเดอะซงติงโอนาน่านะจ๊ะเอารอดูจิตวิทยาครั้งนี้เริ่มแล้วจ้าอ่ะไปดูกันที่ซูเปอร์ฮีโร่ของไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นยังอาร์เซนอลอย่างดีแคลนน้องข้าวไรซ์นะจ๊ะยิงฟรีคิกโคตรสวยสองลูกนี้ดำดูไม่เบื่อเลยนะแฟนอาร์เซนอลเองก็คงเป็นเหมือนกันนะจ๊ะล่าสุดยอมรับบอกว่าโอ้โหคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ยากที่จะข่มตานอนได้นะสำหรับเมื่อคืนนี้ที่หลังจบเกมที่เอาชนะเรอัลมาดริดได้สามต่อศูนย์ในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกที่เอมิเรตสเตเดียมนะจ๊ะโดยเดแคลนไรซ์เนี่ยนะหลังจากยิงสองฟรีคิกได้จากจำนวนที่เขาลงเล่นไปเกินสามร้อยนัดในฟุตบอลอาชีพนะและเป็นการยิงฟรีคิกสองลูกติดเลยมันบ้าหรือเปล่าเนี่ยนะเขาบอกกับ Amazon Prime แบบนี้ว่าเออข้าวว่าข้าวก็ไม่รู้นะว่าความรู้สึกนี้มันจะกลับมาเมื่อไหร่นะโอ้โหเนี่ยเข้าเข้าไปในห้องแต่งตัวหยิบมือถือมาดูโอ้โหทั้งแชททั้งคอมเมนต์อะไรเต็มหมดเลยนะลูกแรกที่ยิงเข้าไปในชีวิตเนี่ยมันสุดยอดมากเลยแล้วลูกที่สองก็ตามมาข้าวก็แค่มั่นใจนะข้าวไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันการชนะมาดริดเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะข้าวเนี่ยนะฝึกยิงฟรีคิกแบบนี้มานานแล้วแต่มันไม่เข้าหรอกมันก็ติดกำแพงไม่ก็ข้ามคานไปตลอดนะนะตอนแรกเนี่ยฟรีคิกลูกนี้ถูกวางไว้ว่าจะต้องเปิดนะนะแต่ข้าวก็คุยกับบุคาโยซาก้าเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ข้าวถ้าพี่ยิงได้พี่ยิงเลยเออสุดท้ายเนี่ยนะข้าวเห็นว่าแม่มีช่องที่จะปั่นโค้งๆอ้อมกำแพงข้าวก็เลยลองดูแล้วมันเข้าพอลูกที่สองเนี่ยพอข้าวมั่นใจแล้วเนี่ยนะโอ้โหมันยิงยังไงมันก็เข้านะตอนแรกเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าไม่เข้าแต่พอเท้าโดนลูกบอลเนี่ยโอ้โหมั่นใจเลยว่าเข้าแน่นอนส่วนเลขสองจะเป็นยังไงข้าวยังไม่รู้เปลี่ยนว่าตอนนี้มันพิเศษสุดจริงๆอ่านั่นคือเดคแคนน้องข้าวไรซ์กับสองฟรีคิกที่โคตรสวยนี่ยอมรับจากใจเลยนะคนยิงเขาบอกไปแล้วทีนี้มาดูคนโดนยิงอย่างทีโบคูกตัวกันบ้างนะจ๊ะนายด่านที่แม่งเซฟอุตลุดนะวันก่อนนี่โอ้โหเซฟยับเซฟเยินนะยังโดนไปทั้งสามเมล็ดเด็ดดวงใจนะจ๊ะกูตัวยอมรับเลยบอกว่าประตูที่เขาเสียจากฟรีคิกเนี่ยตัวเขาเองก็มีส่วนด้วยนะกับการที่สั่งกำแพงไม่ได้เรียบร้อยไม่ได้เนียบมากนักนั่นเองนะจ๊ะโดยกูตัวบอกแบบนี้ว่าอืมก็จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเรามองว่าเราเจอทีมที่มีนักเตะยิงฟรีคิกเก่งขนาดนั้นอ่ะเราไม่ควรจะทำฟาวอะไรแบบนั้นตรงหน้ากรอบเขตโทษนะนะประตูแรกเนี่ยกูว่ากูว่าตั้งกำแพงได้ดีแล้วล่ะแต่ต้องยอมรับว่าเขายิงดีจริงๆนะแต่ประตูที่สองเนี่ยโอ้โหใครจะไปคิดว่าเขาจะยิงโค้งขนาดนั้นเนี่ยนะนั่นคือการยิงฟรีคิกที่ perfect และดีที่สุดแล้วอันนั้นคือทีโบกูตัวออกมายอมรับลูกยิงของเด็กแคลนน้องข้าวไรซ์ว่ายอดเยี่ยมกระเทียมเจียวนะจ๊ะ อ่ะไปดูกันที่ท่านประธานที่เตะบอลได้นิดหน่อยอย่างเคลียร์ในบับเปี้ยกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะศูนย์หน้ากัปตันทีมชาติฝรั่งเศสที่ไม่มีพิษสงเลยในเกมวันก่อนที่บุกมาแพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์สาม สำหรับเรอัลมาดริดต้นสังกัดของเขาเนี่ยเจ้าตัวก็ยอมรับนะบอกว่าเฮ้ยยังแอบมั่นใจลึกๆนะว่าจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ที่ซานติอาโกเบนาเบลนั่นเองนะจ๊ะโดยเอ็มบัปเป้บอกแบบนี้นะเขาบอกว่าโอ้ยแน่นอนที่สุดเลยเราน่าจะ comeback กลับมาได้พวกเราต้องเชื่อมั่นจนหยดสุดท้ายนะครับเป้บอกเล ยมองตัวเองในกระจกแล้วเมื่อไหร่ โอ้ยดีขอบคุณเป้มากเลยที่วันนี้มาสั้นๆนะเป้นะอ้าวไปดูช็อตหมูหกของแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะศูนย์หน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษของบาเยิร์นมิวนิกนะมีจังหวะเหน่งๆเลยนะลูกนั้นไมเคิลโอลิเซ่ทิ่มมาให้นี่โล่งๆลูกเก่งเลยเอียงตัวแล้วแปเข้าเสาสองเบียดเสาปรากฏบอลไม่โค้งพอชนเสานอกออกหลังไปเนี่ยนะเจ้าตัวก็ยอมรับบอกว่าจังหวะนี้ผิดพลาดจริงๆนะไม่ได้เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยสำหรับตัวเขาเลยแต่ก็ไม่ได้คิดมากเพราะมันเป็นจังหวะหนึ่งในเกมก็ปล่อยผ่านไปแล้วเดี๋ยวยังมีความมั่นใจที่จะกลับมาแก้ตัวให้ได้นะจ๊ะโดยแฮร์รี่เคนนะบอกแบบนี้หลังจบเกมที่แพ้อินเตอร์มิลานไปหนึ่งต่อสองนะเขาบอกว่าเออมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยนักนะฮะเคนบอกเลยนะฮะนั่นคือโอกาสของเคนนะฮะและนี่คือตำแหน่งกองหน้านะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะมันเป็นหนึ่งในความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้นะฮะในฐานะกองหน้าและฐานะนักฟุตบอลเราต้องรับให้ได้หมดแหละครับทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่นะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็ตามนั้นแหละฮะในแง่ดีคือเคนยังมีโอกาสยิงประตูอีกเยอะเลยฮะเกมถัดไปที่ลงสนามเนี่ยเราก็จะเรียกความมั่นใจกลับมาแบบเดิมนะฮะและหวังว่าเคนจะกลับมายิงประตูได้อีกเช่นเคยนะฮะอ่านั่นคือแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนนะจ๊ะไปต่อกันที่เรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของอีเป๊ปเดอะโรคจิตกวาเดโอล่ากุนซือคนเก่งกันบ้างนะจ๊ะหลังจากถ่ายเลือดไปสามตัวในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมายังไม่พอเว้ยจบฤดูกาลนี้เล็งไปที่อีกหนึ่งกองกลางคนสังคังเลยนะของทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วก็ปีศาจแดงดำเอซีมิลานอย่างทิจานี่เรนเดอร์สนั่นเองนะจ๊ะซึ่งกาโชแมกาโตสื่ออิตาเลียนเขารายงานว่าซิตี้พร้อมยื่นข้อเสนอประมาณ หกสิบ ล้านยูโรเพื่อซื้อเรนเดอร์เนี่ยนะมาร่วมถิ่น เอมตี้ฮัทเฮ้เอดิฮัดสเตเดียมนะจ๊ะโดยกองกลางรายนี้เนี่ยในวัย ยี่สิบหก ปีเนี่ยรุ่นเดียวกับเจ๊ดำเลยนะเพิ่งจะต่อสัญญาใหม่กับรอสโซเนรี่ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ แต่เขาก็บอกว่าเป็นการต่อไปเพื่อไม่ให้ค่าตัวเนี่ยมันลดลงไม่ให้มูลค่ามันน้อยลงและเผื่อที่มิลานจะขายจะได้เงินสตุ้งสตางค์ไปสร้างทีมต่อเนี่ยนะจ๊ะโดยดูแล้วเนี่ยนะตามรายงานของกาโชแมกาโตเรนเดอร์ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ซิตี้เนี่ยเล็งล็อกเป้าไว้ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาแต่ไม่ทันต้องมาซื้อในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วจะได้ตัวมาเพิ่มแกร่งในแดนกลางหรือเปล่าเพราะว่าเควินเดบรอยน์เกิร์ลกระเทยเนี่ยก็ประกาศอำลาทีมไปเป็นที่เรียบร้อยในวัย สามสิบสาม ปีนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่เดอะซันกันหน่อยนะจ๊ะโดยพี่โป่งนะมันง่ายเกินไปใช่ไหมเฮ้ยนะวงดนตรีที่เป็นสื่อที่แหมจอมเสียมเลยนะแล้วก็มั่วทั่วตัวเหลงมากแต่บางเรื่องมันก็แม่นยำไว้อย่างเช่นเรื่องนี้นะเดอะซันบอกเลยว่าตอนนี้ฐานอากาศรักเชลซีเนี่ยนะเตรียมที่จะจ่ายเงินค่าปรับให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้าล้านปอนด์ในกรณีที่จะส่งตัวเจดอนเดอะฟรีดอมซานโชเนี่ยกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกรอบหนึ่งเลยนะจ๊ะหรือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีสัญญายืมตัวกันอยู่แล้วก็มีบังคับซื้อขาดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับซานโชเนี่ยนะโดยเงื่อนไขคือถ้าเชลซีจบในพรีเมียร์ลีกสูงกว่าอันดับสิบสี่เนี่ยยังไงต้องซื้อซานโชด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่ามันมีวงเล็บด้านหลังเล็กน้อยมีดอกจันเล็กน้อยว่าถ้าจ่ายเงินค่าปรับให้กับยูไนเต็ดห้าล้านปอนด์เนี่ยนะพวกเขาสามารถยกเลิกเงื่อนไขการซื้อตัวแบบถาวรได้อ้าวแล้วมันจะทำสัญญาทำถ้วยอะไรวะแมนยูไนเต็ดทำอะไรที่เสียเปรียบชาวบ้านเขาไปหมดเลยนะหลังจากฤดูกาลนี้ซานโชเนี่ยนะยิงไปสามประตูกับห้าแอสซิสต์แต่ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยยังยิงไม่ได้ยังแอสซิสต์อะไรไม่ได้เลยเรียกว่ามีส่วนร่วมกับประตูน้อยมากๆนะจ๊ะในช่วงปี สอง องพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาจนถึงตรงนี้เกือบ สี่ เดือนเนี่ยนะและกลายเป็นว่าเนี่ยฤดูกาลหน้าเนี่ยนะเอนโซมาเรสกาหรือว่ากุนซือหัวใสของเชลซีเนี่ยก็เตรียมจะใช้พวกเปโดเนโตโนนี่มาดูเอเก้นะเอสตาวาวิลเลียนที่จะย้ายมาด้วยรวมไปถึงโจวานนี่เกวนด้าที่จะมาจากลิสบอนในช่วงฤดูกาลหน้าอีกนั่นเองนะจ๊ะไปถึงจบฤดูกาลหน้านะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วซานโชจะอยู่ที่ไหนในช่วงจบซีซั่นนี้จะกลับยูไนเต็ดจะอยู่ที่เชลซีหรือจะไปดอร์ทมุนด์ไม่มีใครรู้เพราะว่าเขาเป็นคนที่รักอิสระมาก freedom ไหมละมึงอ่ะไปดูกันที่หนึ่งคนที่แหมเก้าอี้ก็เหนียวแน่นเหลือเกินเดี๋ยวอุ่นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะสำหรับลุงแอนช์ปอเตโคกลูเฮ้ปอเตโคกลูเทรนเนอร์เกมรุกของพรรคพลังประชาไก่ทอตแนมสเปอร์นะจ๊ะล่าสุดยืนยันว่าเฮ้ยเขายังมีความมั่นใจในตัวเองและลูกทีมว่าจะพาสเปอร์เนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้แม้ว่าตอนนี้แฟนบอลส่วนใหญ่จะเริ่มไม่ค่อยเชื่อมือเขาแล้วก็ตามเนี่ยนะจ๊ะโดยลุงแอนเนี่ยบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าเออลุงว่าเราอยู่ในจุดที่ดีนะที่อาจจะ เหมือนมองโลกในแง่ดีเกินไปโลกสวยอะไรแบบเนี้ยแต่มันคือแรงผลักดันที่เราจะต้องทำให้ดีเราที่นี่ทุกคนลุงสตาฟโค้ชนักเตะต้องการนำความสำเร็จมาสู่สโมสรเอาเป็นว่าหลายคนบอกว่าต่อให้เราชนะลุงก็จะจากไปอยู่ดีแต่ก็นั่นเป็นความคิดของเขาเพียงแต่ว่าลุงไม่สนใจเรื่องนี้ลุงจะไปหรือลุงจะไม่ไปเป้าหมายของลุงคือต้องประสบความสำเร็จตราบใดที่ลุงยังคุมสเปอร์อยู่ลุงจะโฟกัสเรื่องนี้และจะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้เอาเป็นว่าลุงจะทำมันต่อไปเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะซึ่งสเปอร์ตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่ของการลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วลุงแอนจะทำได้จริงหรือเปล่าแต่อย่าเลยขอโควต้านี้ให้ยูเต็ดแล้วกันนะลุงนะขอร้องละไหว้แล้วไปดูอีกหนึ่งคนที่จะนำเพิ่งไปสัมภาษณ์มาเมื่อวันก่อนกับ เอฟ ซี ออนไลน์นะจ๊ะนั่นคือหลวงพี่ซานเชสหรือว่าโรเบิร์ตซานเชสนะนายด่านทีมชาติสเปนของฐานอากาศรักเชลซีนะจ๊ะล่าสุดนี่นะ ซี ไอ เอส Football Observatory เนี่ยนะสถาบันวิเคราะห์สถิติแห่งวงการลูกหนังเนี่ยนะก็ใช้ข้อมูลจัดอันดับผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกมาโรเบิร์ตซานเชสอยู่อันดับที่หกอ้าวแฟนเชลซีคุณไปหมิ่นเขานะอย่างนี้นะโดย stat เนี่ยเขาบอกมาเลยว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือจิโจดอนนารุม่านะจ๊ะคะแนนรวมเนี่ยนะเต็มร้อยเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดห้า คะแนนเลยนะอันดับสองเป็นยานซอมเมอร์ของอินเตอร์มิลานนี่ไม่แปลกใจ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด คะแนนอันดับสามทิโบกูตัวของมาดริดนี่ก็โอเค แปดสิบแปด คะแนนอันดับสี่นี่งงเหมือนกันสตานิสลาฟอาคัตเซฟของคราสโนดาซึ่งเจดำก็ไม่รู้จักเหมือนกันตัวนี้ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ คะแนนอันดับห้าเป็นคนแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากเบรนท์ฟอร์ดนั่นคือมาร์คเฟล็กเคนนะจ๊ะ แปดสิบห้าจุดเก้า คะแนนนะและอันดับหกโรเบิร์ตซานเชสจากเชลซีเว้ย แปดสิบสี่จุดหนึ่ง คะแนนและนี่คือแค่สองผู้รักษาประตูจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะที่ติด top สิบนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปหลู่เกียรติเขานะหลวงพี่ล็อบซานเชสเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะโอ้โห อ่ะไปดูที่จิ้งจอกสยองนะจ๊ะเลสเตอร์ซิตี้ที่เตรียมจะตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปอยู่แชมเปี้ยนชิพในซีซั่นหน้าเนี่ยนะก็มีสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์เขารายงานมาว่าเตรียมจะประกาศอนาคตของรุดฟาริสรอยทันทีถ้าเลสเตอร์ตกชั้นนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนในซัมตันชิงประกาศปลดแยกทางกับอีวานยูริชไปเรียบร้อยหลังพวกเขาตกชั้นอย่างเป็นทางราบบุรีเฮ้ทางการนะจ๊ะเลสเตอร์ตอนนี้นะจ๊ะอยู่ในโซนตกชั้นและก็มี คะแนนห่างจากวูฟอันดับ สิบเจ็ด อยู่ถึง สิบห้า คะแนนโดยเหลือเกมอีกแค่ เจ็ด นัดในซีซั่นนี้นะเขาบอกว่ารุดฟานเตรียมโดนปลดถ้าเลสเตอร์ตกชั้นอย่างเป็นทางการนะจ๊ะแล้วเลสเตอร์เองเลยนะก็มองถึงการดึงโค้ชอย่างชอนไดแล้วก็รัสเซลมาตินเข้ามาคุมทีมแทนรุดฟานนิสเตลรอยในซีซั่นหน้าที่แชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะจ๊ะปิดท้ายที่ดินาโมซาเกร็บนะทีมดังจากโครเอเชียนะจ๊ะก็ประกาศปลดฟ้าผ่าฟาบิโอคานาวาโรอดีตกองหลังทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกปี สองพันหก แล้วบัลลงดอร์ปีเดียวกันเนี่ยนะออกจากตำแหน่งกุนเชียงเฮ้กุนซือเรียบร้อยหลังจากทำงานกองหลังรายนี้นะจ๊ะคุมทีมได้แค่สามเดือนนะและคุมทีมไปทั้งหมดสิบสี่นัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ไปห้าเพียงแต่ว่าตกรอบอ่าลีกเฟสของแชมเปี้ยนส์ลีกนะสถานการณ์ในลีกเนี่ยก็อยู่อันดับสามตามหลังไฮดุกสปิทซึ่งมีเจนโรกาตูโซอดีตเพื่อนรักของคานาวาโรคุมทีมอยู่ถึงแปดคะแนนนะเกมเหลือแปดนัดส่วนโครเอเชียครับบอลถ้วยนะก็ตกรอบไปจากโอซีเยกเรียบร้อยนะจ๊ะหลังจากปีที่แล้วคว้าแชมป์ก็ตามนะแต่ล่าสุดเกมในลีกเนี่ยก็บุกไปพ่าย เอ็น เค อิสตรา ศูนย์สาม ทำให้ซาเกร็บบอกกูทนกับมึงไม่ไหวแล้วมึงจะเป็นแชมป์โลกจะเป็นบัลลงดอร์มาจากไหนไม่รู้ออกจากทีมกูไปซะก็เด้งดึงเหมือนหมูเด้งออกไปสำหรับคานาวาโร่นะจ๊ะก่อนนี้เจ้าตัวเพิ่งจะคุมอูดิเนเซ่รอดตกชั้นจากคาโชเซราเมื่อซีซั่นก่อนนะแล้วก็ไปรับงานที่โครเอเชียแต่ก็ทำงานได้แค่สามเดือนก็เด้งดึงไปลูกชิ้นในใบอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะและนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้นะจ๊ะก็หวังพวกแกจะมีความสุขกับคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มหน้าหน้าตรงนี้เลยนะอีไหหลอดฝากไปด้วยนะจ๊ะเอ้าเจอหน้าเจอตาแบบนี้อวยพรพวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะจ๊ะวันพฤหัสแล้วพรุ่งนี้ก็วันศุกร์ถัดไปก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดพักผ่อนกันแล้วในช่วงสงกรานต์แบบนี้เนาะก็ขอให้พวกแกทุกคนมีความสุขมากๆใครจะเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนาไปต่างจังหวัดอะไรแล้วแต่เมาไม่ขับเจ๊ดำย้ำแบบนี้นะแล้วขอให้เดินทางโดยรถยนต์เฮ้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนทุกที่ที่ต้องการจะไปเลยก็แล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ in England next day tomorrow okay today goodbye ไปวอย